แตนอุ้ยตุ้นอุ้ยเตี้ยอุ้ยอุ้ยแก้วอุ้ยเพ่งนะคะสี่อุ้ย
มันขึ้นแล้วใช่ไหมนี่ขึ้นแล้วใช่ไหมนี่เนาะ
พอดีสี่คน ซอยสี่ซอยสี่หันษา
ขึ้นแล้วเนาะ นี่ไงนี่ไปแล้ว
อยู่ๆก็มาหวานใจ เอาอกเอาใจกับเธอ มาออดมาอ้อนอย่างนั้นฉันก็ว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า ทำเป็นมายิ้มมุกเก่าฉันว่าฉันเดาจากเธอไม่ผิดนะ เมื่อทำแบบนี้ก็ไม่น่าไว้ใจ เธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นก็คงพอรู้ทันเธอมีแผนการ แววตามันฟ้อง รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตา มีเล่ห์ในหัวใจ คิดอะไรอยู่ เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า ทำเป็นมายิ้มมุกเก่าฉันว่าฉันเดาจากเธอไม่ผิดนะ เมื่อทำแบบนี้ไม่น่าไว้ใจ เธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นก็คงพอรู้ทันเธอมีแผนการ
พลิ้วมากเลยพลิ้วมากเลย แม่เจี๊ยบพลิ้วมากเลย
แววตามันฟ้อง รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตามีเล่ห์ในหัวใจ คิดอะไรอยู่ รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตามีเล่ห์ในหัวใจ คิดอะไร
ยิ้มด้วย ยิ้มด้วย
ครับ สู้ๆ ให้ทีมไลแอนนานะเจ้าควายน้อยด้วยนะครับ